ไม่ได้ครับพี่มันต้องรู้อยู่แล้วยิ่งพี่มีใบขับขี่สาธารณะแล้วพี่ต้องรู้ตรงนั้นว่ามันห้ามกลับรถ
ช่วยสักครั้งเถอะครับ ครับขอช่วยผมสักครั้งนะครับพอดีไม่มีเงินจริงๆครับตอนนี้ต้องญาติป่วย
จะไม่ได้ครับพี่มัน
ช่วยหน่อย
ขวานะ
จะเติมน้ำก่อน
บอกเขาด้วยว่า ให้ใช้ความระมัดระวังมีรถสวินจอดอยู่ฝั่งขวา
อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยต้องรอหน่อยไหมพี่ มันกลับรถแบบนั้นน่ะ เอาไหม
เอาได้ แล้วแต่จะว่ากล่าวหรือว่าจะอบรม บ่มนิสัย
จะได้ออกมาทีเดียว
ผมพาชาวต่างชาติมาไม่ทราบ
ทำไมพี่กลับรถตรงนั้นครับ
ขอโทษนะครับพอดีไม่ทราบครับ
เดี๋ยวพี่ตามผมมานิดนึง
พร้อมยังครับ
ไม่ได้นั่นหรอกครับ
ตรงนั้นน่ะ มันทั้งห้ามกลับทั้งห้ามปาดเข้าไปนึกออกไหมครับ
ครับพอดีไม่ทราบจริงพอดีผมพาชาวต่างชาติมาเขา
แล้วพี่รั
พามา ครับ
บงานของแอปหรือว่าเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นแอปครับแอปของโบทครับโบทให้นั่นนะ
แล้วพี่ทำใบอนุญาตขี่สาธารณะหรือยังครับ
เรียบร้อยครับอ๋ออันนี้เอาไม่ใช่สาธารณะหรอกอันนี้สาธารณะ
อันนี้เอาตลอดชีพ
ขอโทษทีครับดีครับ ขอโทษทีฮะไม่ได้นั่นนะนี่ครับ
แล้วรถพี่ไปจดทะเบียนเป็นรถรย18มาหรือยังครับ
เขาโบเขาบอกว่าตอนนี้ผ่อนผันได้อยู่ครับผมรอเขาอยู่
ไม่ มันไม่ได้ผ่อนผันเลยครับพี่เขา
ครับ ขอโทษทีครับ
ให้ไปทำแล้วครับ
ขอช่วยผมสักครั้งนะครับ
วันนี้ก็คือความผิดข้อหาหลักๆของพี่ก็คือกลับรถในทางร่วมทางแยก
ครับครับ ครับผมเข้าใจ
หรือว่าฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทางครับ
ครับช่วยผมสักครั้งอะพอดีไม่มีเงินจริงๆครับ
สองเนี่ย ใช้ร ถที่ มิได้จดทะเบียนเป็นรถรับจ้างมารับส่งผู้โดยสาร
นะ จะช่วยผมช่วยทีฮะ
มันไม่ได้ครับพี่มันต้องรู้อยู่แล้วยิ่งพี่มีใบขับขี่สาธารณะแล้วพี่ต้องรู้ตรงนั้นว่ามันห้ามกลับรถ
ช่วยสักครั้งเถอะครับ ครับ
ผมเห็นแล้วอันตรายมากเลยครับเมื่อกี้
ครับครับขอช่วยผมสักครั้งนะครับพอดีไม่มีเงินจริงๆครับพอดีต้องญาติป่วยครับพี่ ญาติป่วยพอดีฮะ
ญาติป่วยแล้วถ้าพี่กลับรถแบบนั้นแล้วถ้าคนอื่นมาชน
ครับครับครับผมเข้าใจให้ขอสักครั้งเถอะครับขอครั้งนะครับครั้งเดียวครับขอครั้งเดียวครับ
ใช้รถที่ไม่ได้จดทะเบียนมาเป็นรถรับจ้างมารับส่งผู้โดยสารนะอัตราค่าปรับปรับไม่เกิน 2,000 บาทกลับรถในที่ห้ามกลับรถในทางร่วมทางแยกปรับ
ครับ
ไม่เกิน 4,000 บาท
ช่วยผมสักครั้งนะครับช่วยมันไม่มีเงินจริงๆครับขอโทษนะครับ วันนี้ต้องมากลับแก๊ปนี่เพราะว่ามันไม่มีเงินจริงๆครับ
มันจะไม่ได้ครับพี่มัน
ช่วยหน่อยนะฮะช่วยหน่อยนะครับจ่าครับช่วยผมทีช่วยครั้งเดียวครับครั้งเดียวครับ
เบื้องต้นอ่ะมันบันทึกเข้าไปในระบบ ผมออกข้อหาเดียวนะ
ครับ
เรื่องใช้รถผิดประเภทคุณพี่ไปดำเนินการให้เรียบร้อยมุดเขาปักหมุดมาพระบรมมหาราชวังใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุณพี่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปส่งทางนี้ก็ได้นี่คุณพี่ก็ส่งทางซ้ายก็ได้คุณพี่จะไปกลับรถให้มันอันตรายทำไมครับ
อ๋อเหรอครับครับครับ
แต่เมื่อกี้ผม
ครับครับ
เห็นแล้วมันอันตรายไปครับ
ได้ครับ ผมจะได้จำไว้ครับ